สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเพื่อนๆที่รัก และเคารพของป้าอ้อยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพี่ป้านาอาล้านๆทั้งหลายเนาะ วันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูบอนซี่ ตระกูลลิง ลิงทั้งหมดที่ป้าอ้อยสะสมไว้ เมื่อจะค่ายกินไปไม่ครบแล้วด้วย นี่แหละ ได้เรามาดูก้อนเลยต้นที่หนึ่งเพื่อนๆต้นที่หนึ่งต้นนี้มีนามว่าหนุมานคัดสมาธิ ที่ป้าอ้อยเคยบอกเพื่อนๆว่าได้มาในนามหนุมานอมพระผาเพื่อนๆไม่ใช่นะจ๊ะพอป้าอ้อยไปดูแล้วอันนี้มีนามว่าหนุมานคัดสมาธิเขาจะมีเส้นกระดูกสีแดงและผ้าสีแดงแล้วก็ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ตั้งแต่เด็กเลยสังเกตที่ป้าอ้อยค่ายให้เพื่อนๆไปหนุมานคัดสมาธิเห็นไหมกระดูกจะชัดเลยซี่ยังไม่กัดนะที่ป้าอ้อยให้ไปนะ นั่นแหละกระดูกเขาจะชัดมากเลยนี่คือคัดสมาธิ พอโตมาตอนแรกๆ 3-4 เดือนเนี่ยป้าอ้อยเลี้ยงมารูปร่างเขาจะเป็นงี้นะจ๊ะแล้วนี่คือใบแก้ของเขาแหละจะมีลักษณะแบบนี้เลยเพื่อนๆเราจะมีหู้ใต้ใบหนุมานคัดสมาธิมีสะพานเป็น ซี่การเป็นซี่แบบเนี้ย ซี่ไส้บัวคอใบซี่ข้าวๆแบบนี้จ้ะนี่คือหนุมานคัดสมาธิเพื่อนๆนี่คือต้นที่หนึ่ง ที่ป้าอ้อยจะมาพามาดู แล้วนี่ป้าอ้อยก็ได้มาเพื่อนๆจะว่าเป็นหนุมานอะไรนี่เดี๋ยวดูก่อนมีหูใต้ใบไหม อันนี้ไม่มีหูใต้ใบ เนี่ยต้นเนี่ยป้าอ้อยไม่รู้ว่าชื่ออะไร ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ซี่ก้านก็คล้ายๆกันแต่อันนี้ไม่มีหูเพื่อนๆจะเป็นจุลพลมหาพลจุลพลของป้าอ้อยที่ค่ายเพื่อนๆก็ไม่ใช่แบบนี้ใบมันจะเลื่อมๆอันนี้ใบเหมือนหนุมานนะเพื่อนๆแต่ไม่ใช่ออกศึกนะออกศึกป้าอ้อยมี อันนี้เราก็จะไม่ว่ากันเนาะนี่เอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆแล้วก็ต้นที่สอง ต้นที่สองก็คือหนุมานจองถนนนี่เพื่อนลักษณะของหนุมานจองถนนจะมีซี่ก้านมะลิเพื่อนๆมีหู้ปะมันจะไม่มีหู้นะ หนุมานจองถนนจะไม่มีหู้ใต้ใบนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้ นี่มีซี่แดงมีจุดผ้าซี่ข้าวเป็นจุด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 ใบหน้ากระดูกซี่ข้าวเห็นไหมซี่ข้าวชัดอันนี้ต้องดูใบไม้ และนี่ของป้าอ้อยมีลูกหน่อยกอยใจแหละนี่เพื่อนๆนี่คือหนุมานจองถนนต้นนี้นี่คือลักษณะของหนุมานจองถนนนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ต่อไปเดี๋ยวเอาไอ้ต้นนี้ลงก่อนมันบังเข้า อ่ะไว้ตรงนี้ก่อนอึบ อันนี้ได้มาในนามหนุมานเข้าเฝ้าเพื่อนๆหนุมานเข้าเฝ้านี่ จะเนี่ยใบเขาจะบางใบเขาจะบางกับพวกนี้เลยนะบางเพื่อนๆใบเขาจะบางไส้นี่อันนี้ดูใบไม้เพราะใบเก้าเขานั้นแหละ เขาเริ่มแก่แหละเนี่ย เห็นไหมสะโพกกว้างหู้ชิดมีสะพานนะแต่หนุมานเข้าเฝ้า จะไม่มีหู้ใต้ใบเพื่อนๆหนุมานเข้าเฝ้าทุกใบเลยจะไม่มีหู้ใต้ใบนี่บอกให้ฟังเข้าเฝ้าจองถนนจะไม่มีหู้อ้าว บอกไม่มีหู้มันมีน้อยๆ <laughs> ก็ดูมาในนั้นเขาบอกไม่มีหู้ใต้ใบเพื่อนๆแต่นี่มันก็ไม่มีเนี่ยเห็นปะเพื่อนๆ หรือแก้แล้วจะมีนี่คือหนุมานเข้าเฝ้าแต่เขาบอกเข้าเฝ้าอ่ะมันจะไม่มีหู้นะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นคลองเมืองกับเข้าเฝ้าอ่ะเขาบอกมันจะเหมือนกันแล้วเนี่ย ป้าอ้อยก็ได้ของตามาอันนี้ป้าอ้อยเอฟมาในนามเข้าเฝ้าแต่อันเนี้ยป้าอ้อยเอาบอนบ้านตามาพอป้าอ้อยบอกแล้วของตามีหนุมานครบทุกตัวอันนี้คือบอนธาตุที่ลือขึ้นมา แล้วก็มาฟังไว้อันนี้ก็นี่ไม่มีหู้ นี่อันเนี้ยไม่มีหู้เนี่ย ถ้าอันนี้เป็นข้าวเฝ้าอันนี้ก็ต้องเป็นคลองเมืองเพราะซี่เขาจะไม่เหมือนกันอันนี้เป็นซี่ไส้บัวซี่ก้านมะลิ ก้านมะลิมีสะพานน้ำเหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นซี่ไส้บัวเห็นปะเพื่อนๆมันไม่เหมือนกันนะจ๊ะอันนี้ตูดใบแหลม อันนี้ใบกลมเนี่ย ป้าอ้อยก็ไม่รู้นะเพื่อนๆไม่รู้จริงๆแต่แตกต่างแน่นอนแหละตอนแรกป้าอ้อยคิดว่าเขาเฝ้าทั้งคู่ป้าอ้อยก็เอามาดูไม่รู้ว่ามันคืออันไหนแต่อันนี้เอามาจากบ้านตาเพื่อนๆ อันนี้ป้าอ้อยเอฟมา ก็เอฟมาในนามอันนี้แหละเขาเฝ้าเพื่อนๆแต่เขาบอกเขาเฝ้าไม่มีหู้แต่เนี้ยก็มันมีหู้นี่ เพิ่งเปิดเจอเมื่อกี้นี่แหละก็ลงเขาเฝ้าแต่เห็นแล้วแหละว่าตูดใบเขาแล่มอันนี้ตูดเขาจะกลม ก็เลยยังงงว่ามันเป็นหนุมานอะไร อันนี้เราไม่ว่ากันเราเอามาให้ดูความแตกต่างมันมีไล่นะมันเปลี่ยนไปเยอะนะเพื่อนๆถ้าป้าอ้อยแนะนำอะไรผิด เพื่อนๆก็จะมาโกรธมาว้าเลยก็ยากจะคุยเพื่อนๆอันนี้เชิญธงเลือดเท่าเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> ไม่รู้จะอยู่เอ้ยแต่มันมีนอน้อยนะนี่เพื่อนๆนี่คือหนุมานเชิญธงว่าบอย ดูซะละลูก มันแก่มันอยู่นอกตู้เพื่อนๆแล้วบอนมันก็แก่แล้วเนาะ ตาเขาบอกให้ผ้าห่วงแต่วันนั้นบอกให้ไม่ผ้าหรอกนี่ยุบไปยุบมาเลือใบสั้น เดี๋ยวออกดอกซะเนาะนี้เนาะเพื่อนๆหนุมานเชิญธงจะมีลักษณะแบบนี้แหละ ไม่มีหู้เหมือนกันนะเชิญธงอะ หู้ไม่มียังไม่มีนี่เห็นไหมจะมีกระดูกซี่ข้าวมีเม็ดมีพื้นเป็นซี่ชมพูอมแดงแต่เป็นกระดูกซี่ข้าวพาวิ่งกระซี่ข้าวครอบใบหยิกปลายใบแหลม เพื่อนๆนี่คือหนุมานเชิญธง เอาละได้กี่ตัวละ1 2 3 4 5ละ เนี่ยป้าอ้อยไม่มั่นใจนะเขาเฝ้ากับ ของเมืองไม่รู้อันไหนแน่ ต่อไปเดี๋ยวขอขยับพื้นที่ก่อน อึบ เอาจองถนนไว้บนนี้ อันนี้ไว้ตรงนี้ ซี่ก็ไม่เหมือนกันเพื่อนๆนี่อันเนี้ยขัดสมาธิมันใหญ่จริงๆนะเพื่อนๆเนี่ยมันใหญ่มากใหญ่มากเลยนี่เห็นไหม แล้วก็ต้นนี้เพื่อนๆท่ามกันมาเยอะเนี่ยคือหนุมานเผ่าลงกาเพื่อนๆเนี่ยคือเผ่าลงกาแท้ดั้งเดิมป้อยเลี้ยงมา2 อาทิตย์แล้วนะเนาะใบเขายังไม่ร่วงเลยแต่ทำไมเชิญธงถึงได้ร่วงต้องใส่เชิญธงมันแก้แล้วเนาะเพื่อนๆนี่นะจ๊ะนี่คือหนุมานเผ่าลงกาจะมีกระดูกซี่ดำก้านใบจะเป็นซี่ดำน้ำตาลนี่แบบนี้เลยหู้มีไหม หู้ยังไม่มีนะแต่ต้นเนี่ยมันยังไม่โตเท่าไหร่ประมาณ3 เดือน4 เดือนแล้วนี้ ใบเก้าใบแก้เข้านี้เห็นปะเนี่ย นี่คือหนุมานเผ่าลงกาข้องเทและดั้งเดิมนะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้าเผ่าลงการุ่นก้อนที่ป้าอ้อยค่ายไปนั่นนะเขาก็จะเรียกกันเป็น แดงสยามบ้างเป็นท้าจีนบ้างนั่นแหละเพื่อนๆแต่ตอนนั้นนะเขาก็เรียกเป็นลงกาเผ่าลงกาจริงๆ ป้าอ้อยก็ขอโทษด้วยเพราะป้าอ้อยก็ไม่ได้ตั้งใจจะไอ้นี้แล้วป้าอ้อยก็ หลับมาในน้ำนั้นจริงๆนะจ๊ะเนี่ยตอนนี้มาเจอข้องตานี่แหละป้าอ้อยก็เลยเนี่ยได้มา นี่แหละนี่คือเผ่าลงกาเผ่าจริงๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ต่อไปอีกต้นหนึ่งก็คือหนุมานถวายแว่นเพื่อนๆนี่คือหนุมานถวายแว่น เป็นบอน95ยักษ์ป้าอ้อยไม่ค่อยเห็นมีไข่ค่ายนะ เนี่ยเห็นป่ะเพื่อนๆนี่แตกนอนี่มันมีนอมันมีลูกแล้วเนี่ยป้าอ้อยยังไม่ได้ไอ้นี้มันเลยนี่อะไรเนี่ย อ้อนึกว่าเพียไม่ใช่เพียหรอกใบนี้มันแก้มานมมานานแล้วพี่เพื่อนๆมันมีนอนน้อยคอยจะกินบอกแล้วช่วงเนี้ยนอนลง ต้องฉีดยามันเพื่อนๆเนี่ยแหละ อันนี้คือหนุมานถวายแว่นถวายแว่นก็ไม่มีหู้นะเพื่อนๆนี่ลักษณะของเขานะเนี่ยนี่เอามาจากบ้านตา เนี่ยเราต้องไอ้นี้เลี้ยงไว้อนุรักษ์ไว้นะจ๊ะเพื่อนๆเพราะมันจะห้ายากมันไม่ได้ห้าง่ายๆ เดี๋ยวป้าอ้อยจะเอาออกมาผ้าแล้วถวายแว่นเนี่ยทำจำนวนไม่มี เดี๋ยวจะแบ่งปัน แล้วก็ต้นนี้คือหนุมานออกศึกเพื่อนๆเนี่ยออกศึกดั้งเดิมดั้งเดิมเลยรูปร่างจะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่จะมีกระดูกซี่แดงเพื่อนๆเส้นผ้าวิ่งซี่แดง พอเวลาแก้จัดนะไอ้พวกผ้าพวกอะไรเนี่ยมันจะอมมิดเม็ดที่ว่ากัดซี่เลยนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมชัดไหมเพื่อนๆดูชัดไหมจ๊ะ นี่แหละอันนี้คือรอดไม้ที่แทงออกมานี่คือหนุมานออกศึกข้องเทเลยเพื่อนๆ เนี่ยนี่ก็ต้นแก้แล้วตาบอกทำจำนวนได้วันนั้นแต่ป้าอ้อยไม่ได้ทำก็เลยยัง รอมันอยู่เขาบอกถ้าไม่ทำเดี๋ยวมันจะออกดอกมันคงจะออกจริงนะมัน <laughs> ใบสั้นมันโผล่แล้วเนี่ยป้าอ้อยก็ยังไม่มีเวลานะเนาะ นี่แหละเพื่อนๆนี่คือหนุมานออกศึกข้องแท้ข้องแท้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็มาตัวสุดท้ายคือหนุมานอมพับผานี่เพื่อนๆ จะว่าไปก็มีอยู่ต้นเดียวนี่คืออมพับผานะจ๊ะเพื่อนๆนี่อมพับผาเห็นไหม มันก็จะมีลายเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปลายนะเพื่อนๆมันก็จะมีด่าง ซี่เขี้ยวมีผ้าวิ่งมีเม็ดข้าวเม็ดใหญ่ๆกระจายเต็มใบ มันจะตั้งกับอันนี้นะจ๊ะนี่อันนี้หู้ใบเขาจะยกหู้ใบมันจะม้วนนะ อันนี้หู้ใบเขาไม่ม้วนนะจ๊ะนี่เห็นไหมสังเกต คัดสมาธิหู้ใบเขาจะม้วนนี่หู้ใบอย่างนี้ยกตรงนี้ม้วนฉีกถึงสะดือ อันนี้หู้ใบเขาจะเนี่ยไม่ยก ใบผิวใบใหญ่อันนี้คืออมพระผาเพื่อนๆอันนี้คือหนุมานอมพระผา เอาละวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้เพื่อนๆ เพราะว่าป้าอ้อยก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะ อันไหน <laughs> ข้องแท้ข้องดังข้องเดิมเพื่อนๆแต่เนี้ยป้าอ้อยก็พยายามห้าบ้านที่เก่าแก่ที่เข้าสะสมตับรามเกียรติ์จริงๆเลยเพื่อนๆที่ป้าอ้อยได้มา ป้าอ้อยก็สะสมมาเนี่ยได้จากตาเขานี่ละเยอะป้าอ้อยจะมีมาเลยก็คือหนุมานนั่นแหละ เขาเฝ้านั่นแหละที่เอฟมาแล้วก็นู่นน่าไม่รู้อะไรนั่นในกระมังนะ ไม่รู้จริงๆว่าชื่ออะไร เขาก็ลืมป้าอ้อยก็เลยไม่อยากฟันธงว่าชื่ออะไรแต่เนี้ยคือได้มาในนามนี้และนี้ได้มา <laughs> ป้าพินได้มาในนามหนุมานเขาไอ้นี้อมพระผาแต่จริงๆมันคือคัดสมาธิป้าอ้อยดูแล้วคัดสมาธิเป๊ะเลยเนี่ย ป้าอ้อยดูแล้วนั่นแหละเนาะเพื่อนๆ เพราะว่านี่แหละได้มาก็สวยก็ดีใจนะบ้องตรงได้คัดสมาธิได้อะไรครบก็เลือกแต่หักด้าน เรื่องหนุมานห้าวหนุมานห้าวมีนะแต่ป้าอ้อยไม่ได้เอามาหักด้านก็มีค่ายกินไปแล้วแล้วก็เลือ ห้าวหักด้าน แล้วก็คุกฝุ่น แล้วก็มีหนุมานอีกตัวนึ่งกายซี่ข้าวเพื่อนๆ มันจะเป็นใบซี่ข้าวมีกระดูกซี่แดงเพื่อนเห็นปะเดี๋ยวจะไปปะเลาะเขาตาก่อนนะ ตาเขาว่าเขามีเดินแต่อย่างมาเดินเขาอย่างไม่เปิดให้ป้าอ้อยดูอ่ะป้าอ้อยก็เลยไม่รู้นะเพื่อนๆเดี๋ยวไปปะเลาะเขาก่อน นี่แหละนี่ก็คือต้นไม้นี่บรรดาตระกูลลิงทั้งไร่ ที่ป้าอ้อยได้นำเอามาให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางป้าอ้อยแนะนำผิดตรงไหนเพื่อนๆก็อย่าว้ากันนะเพื่อนๆพอป้าอ้อยได้มาในนามนี้ แล้วก็จะป้าอ้อยก็จะปักชื่อไว้ทุกอันเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนแล้วล่ะคัดสมาธินี่จะมาเปลี่ยน เผาลงกามีเนี่ยป้าอ้อยก็เลย มาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้ละจ๊ะ แล้วบอนซี่นะเพื่อนๆนี่ ป้าอ้อยก็ ในเมื่อมาแล้วก็เดี๋ยวเขาเปรียบเทียบอีกหน่อยเนี่ย ป้าอ้อยก็ซื้อตามมาเนี่ย อันนี้คือจองถนนเพื่อนๆเนี่ยที่ป้าอ้อยบอกว่าฟอร์มกอจะค่าย <laughs> เมื่อจะเสียดายไม่ค่ายอันนี้ก็จองถนนของป้าอ้อย เพื่อนๆนี่ ข้องป้าอ้อยนะกามันซี่เขี้ยวชัดเจนนะข้องตานะมันซี่ยังกระไส้บัวปอก เห็นไหมเพื่อนๆข้องป้าอ้อยนั่นมันคือเขี้ยวก้านมะลิ ไม่มีสะพานนะสะพานล่างอะไรสักอย่างเลยเนี่ย เพื่อนๆมันจะเป็นสมิงพระรามนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า เนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะเหมือนกันมากแล้วเนี่ย ป้าอ้อยว่าตานะจะปลูกไว้ เพื่อนเพื่อนดูนี่กระดูกข้าว เดี๋ยวนี้มันใช้เลย แล้วซี่ต้นมันก็ไม่เหมือนกันเนี่ย ต้องใส่ตาเข้ามารวมกันปลูกไว้เลยนี่เห็นไหมป้าอ้อยค่ายไม่เคยซื้อป้าอ้อยมาดูมันไม่ใช่แหละถ้าอันเนี้ย ป้าอ้อยไม่เที่ยง เนี่ยมันใช้ที่ไหนล่ะเพื่อนๆมันผิดกัน เนี่ยตอนนี้มันมีเพื่อนที่สร้างป้าอ้อยไปนะเพื่อนๆถ้าไม่ใช่จองถนนก็จะเป็นสมิงพระรามแล้วก็ไก่ทองตาบอกเขาจะมีอยู่3อย่างนี่แหละมันจะเหมือนกันมาก ให้มาแยกเอาเพื่อนๆนี่แหละป้าอ้อยก็เลยบอกให้เพื่อนๆดู อันไหนๆพอมีเพื่อนเอฟไปไงเนี่ยมีรูปร่างแบบนี้แบบนี้นี่แหละแต่เนี้ยให้ดูเนี่ยจองถนนมันต้องเป็นแบบนี้ ซี่เขี้ยวการมะลิแต่เนี้ยมันเป็นซี่ใส่บัวปอกมั้ง ซี่เขี้ยวแล้วมีเสี้ยนบ้างเนี่ยมันมีสะพานอีกต่างหากข้างป้าอ้อยนี่ จองถนนแถมันไม่มีสะพานอะไรเลยนะคอใบข้าวเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้มันมีสะพานซี่เขี้ยวมันก็มีสะพานเอาสินี่แหละอันนี้น่าจะเป็นสมิงพระรามแล้วอันนี้น่าจะเป็นไก่ทองอันนี้ไก่ทองอันนี้สมิงพระรามหรือเปล่าป้าอ้อยไม่มั่นใจ แต่รู้แล้วแหละว่ามันแตกต่างกันเพื่อนๆมันแตกต่างกันมากเลยใช่ไหมเอาละ สุดท้ายนี้ นี่ไม่สุดท้ายเพื่อนๆยังมาดูต่อยังมีนะจ๊ะนี่คือซับเซที่นะเพื่อนๆป้าอ้อยยังค่ายอยู่พระรามเพื่อนๆพระรามก็ยังอยู่ อันนี้เหงากวนอูไม่ยากค่ายเลยบอนต้นใหญ่ๆสวยๆนี่เพื่อนๆอวดแล้วอยากอวดอีกเนี่ย ขาวสัตลุงอ่ะเพื่อนๆมันสวยจริงๆเพื่อนๆดู มันแดงยังกับไฟเลยอ่ะเนี่ย ใครที่เอฟ ที่เพื่อนๆนะมีเอฟเข้าป้าอ้อยไปนะที่แบ่งไปอ่ะ ส่งรูปมาอวดป้าอ้อยดูมั้งซิว่าใครได้ไปเป็นยังไงบ้างเนี่ยเห็นปะเนี่ยเท้าสัตลุงนะเพื่อนๆมีใครอยากได้มั้งไหมเอ่ย แบ่งดีไหมอ่ะแบ่งดีไหม <laughs> นี่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่คือบอนซี่ของป้าอ้อยเอง อันนี้ก็มิ้งมาห้ามงคลนี่ขึ้นใบไม้มาสวย สวยจัดจานเพื่อนๆ เอาละนี่แล้วก็มาดูนี่ ไม่ใช่เดี๋ยวพาดูบอนฟอร์มกอก่อน เนี่ยเพื่อนๆ ใครที่สร้างป้าอ้อยไปเนี่ย หนุมานที่ป้าอ้อยเอาไปให้แบบเนี้ยเนี่ย จะเป็นหนุมานคัดสมาธิทั้งนั้นเลยนะจ๊ะเนี่ยกระดูกเขาจะขึ้นชัดแบบนี้ก้อนเลยเพื่อนๆ บางทีป้าอ้อยค่ายไปในนามอมพระพาบ้างอะไรบ้างเพราะมันเด็กเนาะจริงๆคือคัดสมาธินะ ใครที่ได้ไปอ่ะเพื่อนๆเนี่ยมันจะอย่างนี้แหละอันนี้คือบอนฟอร์มกอป้าอ้อยเองจ้ะเนี่ย เดี๋ยวป้าอ้อยจะต้องเปลี่ยนกระถางนี่ไก่สุดสงวน เห็นปะแล้วนี่ก็บอนฟอร์มกอมาขวานเนาะ นั่นนะฟอร์มกอทางนั้นเลยที่ป้าอ้อยทำนู่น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 ก็หนุมานเห็นไหม อันนี้ม้านนางพิมพ์นี่กัดซี่แต่เด็กเลยเนี่ยป้าอ้อยทำไว้หมดเลยนี่เพื่อนๆเห็นปะผ้านี่ยังแยกออกมาไม่หมดเลยจ้ะแล้วนี่เพิ่งกำลังจะโผล่นี่ อันนี้คือใกล้ตัวงามเพื่อนๆนี่อันนี้กวนอูมั้งนี่ก็ใกล้ตัวงามนี่ เพิ่งจะโผล่ <coughs> เพื่อนๆนี่อันนี้ก็ใกล้ โอ้ยขอโทษพอดีเข้าปั้นหนาข้างล่างป้าอ้อยฝุ่นชอบจามนี่แหละเพื่อนๆนี่คือบอนซี่ บอนซี่นี่หมักขวานบอนซี่ฟอร์มกอทางนั้นเพื่อนๆนี่เห็นปะนี่กำลังโพยังไม่ค่ายนะจ๊ะเดี๋ยวป้าอ้อยจะมาเปลี่ยนกระถางป้าอ้อยจะให้มันเป็นพุ่มใหญ่ๆเหมือนคลิปแรกๆอ่ะให้ใบมันคือแบบว่าออกทุกใบ ชัดทุกใบชัดทุกซี่ ถึงจะไอ้นี้ ถึงจะเอามาจำหน่ายเพื่อนๆนี่แหละ นี่เนี่ยไม่รู้ว่าอะไรใครรู้ช่วยบอกป้าอ้อยทีว่ามันชื่ออะไรไม่มีหู้เพื่อนๆนะเนี่ย ป้าอ้อยจะพามาดูอันนี้คือไกรทองนี่ไงที่ค่ายกันไปใช่ปะดูป้ายก็ใช่เนี่ย ไก่ทองเพื่อนๆใช่ไหม อันนี้แนะนำว่าไก่ทองเนี่ยถ้าเป็นนี่มาจากบ้านตาเนี่ยซี่เหมือนกันเลยกระดูก เห็นไหมเนี่ย นี่ การซี่เหมือนกันเนี่ยถ้าเนี่ยก็เป็นไก่ทองเพราะว่าเพราะไก่ทองสะโพกจะแคบเพื่อนๆที่ป้าอ้อยดูมา แต่เนี้ย มันบ่แม่นเด้เพื่อนๆ <laughs> นี่แหละให้ดูเอาอันนี้ก็น่าจะเป็นสมิงพระรามไม่รู้อะถ้าไม่สมิงพระรามก็จองถนนแต่ไม่ใช่จองถนนนะบอกเลยจองถนนมันจะต้องเป็นการสีเขียว การมะลิเนี่ยบอนซี่มันก็มี ผิดแพร่งแตกไปนะเพื่อนๆแต่ถ้าใครจะรับป้าอ้อย ก็จำได้นะจ๊ะ ค่ายนะไม่ใช่ไม่ค่ายบอนฟอร์มกอนะจ๊ะนี่ดูสิ ขึ้นเยอะแยะหมดเลยนี่แต่ถ้าเกิดไก่กระทองนะมันมีต้นเดียวแต่หัวใหญ่เพื่อนๆเนี่ย มันไม่ใช่เลยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆนี่แหละวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ดูบอนนี่ เพื่อนๆถ้าเกิดใครจะรับนี่กลุ่มประกันป้าอ้อยก็มีจำหน่ายนะจ๊ะฟอร์มกอพอดีคนที่สร้างไว้อะร้านเขาไม่สบายเขายังไม่ได้กลับมา เนี่ยป้าอ้อยก็ค่ายนะทักมาท่ามป้าอ้อยได้นี่แล้วก็มีหมากันทะกะกอหนึ่ง ใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมาแล้วก็หกลงเนี่ยกอนี้นี่เห็นปะกำลังสวย จะบอกว่าลูกเยอะมากเพื่อนๆดูนู่นนู่นเห็นไหม นู่นนู่น นี่กำลังสวยเลยนี่นะจ๊ะเพื่อนๆ ใครจะรักบอนฟอร์มกอก็ทักมาแล้วก็มีปลาบูทอง แต่เดี๋ยวข้อไอ้นี้ก็ข้อเปลี่ยนกระถางหน่อยมันไอ้นี่มันเหี่ยวมันไม่ใช่เหี่ยวมัน ฝนมันตกอะใบมันตกหมดเลยเดี๋ยวแต่งก็แต่งตัวนี่นะจ๊ะบอนซี่ก็ยังอยู่เพื่อนๆ ใครจะรับต้นไหนก็ทักป้าอ้อยมาได้เพื่อนๆนี่ เงาะทอดรูปก็ยังอยู่นะเพื่อนๆนะ ใครสนใจจะเอาเงาะทอดรูปป้าอ้อยก็ยังอยู่มีไม่ได้เอาลงค่ายเท่านั้นเองแหละเพื่อนๆ ถ้าอยากได้ต้นไหนก็ทักมาท่ามป้าอ้อยได้ไม่ว่ากันเดี๋ยวป้าอ้อยจะบอกว่ามีต้นไหนต้นไหนเพราะบางทีป้าอ้อยไม่ได้เอาลงทางคลิปหรอกเพื่อนๆเนาะมันยกลำบากก็เลยเอามาให้ดูเป็นบางส่วน แต่ก็มีจำหน่ายจะไม่ใช่ไม่มีเนาะนี่แหละ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะจ๊ะคิดอะไรทำอะไรก็ให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง วันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะเพื่อนๆนะถ้าป้าอ้อยแนะนำหรือพูดอะไรผิดไปหรือว่าไม่ตรงก็อย่าได้ถือโทษโกรธเลยนะจ๊ะเพราะป้าอ้อยก็ทำตามความรู้ที่มีเนาะแล้วก็สังเกตมา ก็คิดว่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้เนาะเพื่อนๆ เอาละวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะสวัสดีจ้า